มาดูนะครับข้อนี้เนี่ยพี่หนึ่งจะทำให้ดู2วิธีนะครับโจทย์บอกให้ A เป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อนที่สอดคล้องกับสมการแรกส่วน B เนี่ยกำหนดสมการมาแล้วบอกว่าค่า z ต้องออกมาจากเซต A นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับมาดูวิธีที่1นะพี่หนึ่งเรียกว่าวิธี พีชคณิต นะครับใช้การจัดรูป สมการเข้าช่วยภาษาอังกฤษเรียก algebra method นะครับพี่หนึ่งก็สมมุติก่อนให้ z หรือจำนวนเชิงซ้อนดังกล่าวชื่อ a บวก bi นะครับแทนเข้าในเซต A ก่อน ก็จะเป็น f a บวก bi ลบ2บวก i เท่ากับ f 3ลบ 4i จัดครับส่วนจริงเอาไว้ด้วยกันในส่วนจริง ส่วนจินตภาพไว้ด้วยกัน รูท ส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสอง นะครับก็เป็น5เอาเก็บไว้ก่อน นะคราวนี้มาพิจารณาเซต B บ้าง B บอกว่าช่วยหาหน่อยว่า f z z แทนด้วย a บวก bi ลบ8ลบ 7i ตัวเนี้ย จะมีค่ามากสุด maximum เท่ากับเท่าไหร่ นะพี่ต้องพยายามเชื่อมโยงครับ เชื่อมโยงยังไงเชื่อมโยงไอ้เซต B กับเซต A ให้ได้ เพราะว่าอย่าลืมครับค่า z ของเซต B ต้องเอามาจากเซต A นะครับพี่ก็แทน z ด้วย a บวก bi เข้าไป นะครับแล้วก็จับส่วนจริงเป็น a ลบ8ส่วนจินตภาพเป็น b ลบ7นะครับทำไงดีให้เชื่อมโยงกับ เซต A a ลบ8พี่ก็มองเป็น a ลบ2แล้วลบ6ฐานปะ b ลบ7พี่ก็มองเป็น b บวก1แล้วลบ8 i ทันไหมครับ ไปต่อนะ ก็เป็น f a ลบ2บวก b บวก 1i บวกกับลบ6บวก 8i ทันไหมครับ ถึงตรงเนี้ยพี่จะเขียนเป็นน้อยกว่าเท่ากับ f a ลบ2บวก b บวก1 i บวก f ลบ6บวก 8i ถึงตรงนี้มีประเด็น จากนี่มานี่เนี่ยมีหลายชื่อบางคนเรียกว่าอสมการรูปสามเหลี่ยม นึกภาพออกปะ ความยาวของด้านสองด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับรวม จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ความยาวด้านที่3อ่ะ a บวก b อ่ะคือความยาวด้านที่3จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับความยาวของทั้งสองด้านเสมอ นะผลบวกความยาวทั้งสองด้านเสมอ เก็ตป่ะ absolute a บวก b เนี่ยคือความยาวด้านที่3อันเนี้ยความยาวด้าน3นี่คือผลบวก ความยาวทั้งสองด้าน นี่บางคนเรียกตัวนี้ว่าอสมการรูปสามเหลี่ยมบางคนเรียกสมบัติค่าสมบูรณ์ เพราะบางโรงเรียนตอนเรียนค่าสมบูรณ์ก็จะมีสอนสมบัติข้อนี้เหมือนกัน นะแล้วแต่จะเรียก เห็นไหมครับนี่ก็คือเหมือน A นี่ก็เหมือน B f A บวก B ย่อมน้อยกว่าเท่ากับ f A บวก f B นะครับจบ ไอตัวนี้หาไว้แล้วนี่ ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่5ไอตัวหลังก็เป็นรูทส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสองตัวหลังก็ได้10เห็นไหมครับ แปลว่า ค่ามากสุดของ b ไม่เกินเท่าไหร่แน่นอน15จบ นะครับข้อนี้ก็ตอบ15นั่นเองนี่ทำแบบ Algebra Method บอกแล้วครับข้อนี้ไฮโซมาดูวิธีที่2วิธีแรกใช้พีชคณิตวิธีที่2ใช้เรขาคณิต นะเรียกว่าอะไรดี geometry นะ geometry method นะพี่หนึ่งก็ให้ z เป็น x บวก yi งั้นหนูมาพิจารณาเซต A ก่อน f z ลบ2บวก i เท่ากับ f ลบ3โทษ f 3ลบ 4i เอ๊ะนี่มันกราฟรูปอะไรเนี่ย รวมส่วนจริง กับส่วนจินตภาพไว้ อันนี้รูท25ได้5 อันนี้ก็เป็น root ส่วนจริงกำลังสอง บวกส่วนจินตภาพกำลังสอง พอยกกำลังสองสองฝั่งอ๋อ แปลว่ากราฟ A เนี่ยเป็นกราฟ วงกลม จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด21รัศมียาว5หน่วยหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ลบก่อน นะ x เป็น2 y เป็นลบ1รัศมี5หน่วยก็ว่ากันไป ทันปะ เนี่ยทุกจุด ที่อยู่บนวงกลมเนี่ย เป็น z ได้หมดเลย จุดไหนก็เป็น z ได้ แต่คราวนี้ครับหนูต้องเข้าใจความหมายคำนี้ มาดูเซต B f z ลบ8ลบ 7i ตัวเนี้ย maximum เท่ากับเท่าไหร่ หนูต้องแปลตัวนี้ให้เป็นภาษากราฟก่อน นะครับอันนี้หมายถึงระยะห่าง ระหว่าง z กับจุดคู่อันดับ 8 7 ว่าห่างกันมากสุดเท่าไหร่ เก็ตป่ะ ถ้าบางคนไม่เก็ตพี่ถามอ่ะหนูย้อนกลับไป เวลาหนูแก้สมการ absolute x ลบ1เท่ากับ2เนี่ย หนูแก้ได้อะไรอุ้ยสมการอย่างนี้หมูหมูพี่มองก็ตอบแล้วอ่ะพี่ถามตอบอะไร ก็ตอบ3กับลบ1ไงพี่ ถูกเก่งมาก แต่พี่ถามว่าตัวเนี้ย ถ้าเป็นภาษากราฟมันหมายถึงระยะ ห่าง ระหว่าง x กับ1เท่ากับ2หน่วย แล้ว x เท่ากับเท่าไหร่ หนูก็เลยตอบ x เท่ากับ3และลบ1เก็ตป่ะตอนนั้นมันเป็นแค่แกน x เดียวไง เห็นป่ะแต่ตอนนี้มันมีทั้งส่วนจริงส่วนจินตภาพ นะ x ตัวนี้คือ8ตัวนี้คือส่วนจริง นะแล้วลบ7นี่คือส่วนจินตภาพ มันเลยเป็น2แกนเป็นแกน x กับแกน y เห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้ใครเรียนเรื่องกราฟจำนวนเชิงซ้อนมาดี นะครับหนูทำด้วยกราฟgeometry method ง่ายๆเลย นะครับ จุด87อยู่ไหน จุด87ก็ประมาณนี้ x 8 y 7 นะครับเพราะถามว่าค่า z ตรงไหนครับที่อยู่ไกลจุด87มากที่สุด มันก็ต้องลากให้ทะลุจุดศูนย์กลางแล้วไปโผล่อีกด้านหนึ่ง ทันปะ จากจุดศูนย์กลางมาถึงอีกด้านหนึ่งนี่คือรัศมีวงกลมนี่คือ5หน่วยอยู่แล้ว ส่วนระยะทางจากจุด87มายังจุด2ลบ1หนูก็ใช้สูตรจุดถึงจุดไงลูก square root 8ลบ2กำลัง2บวกกับ7ลบลบ1กำลัง2นะครับ อันนี้ก็ได้เท่าไหร่8ลบ2ได้6 6กำลัง2 3 6บวก64ได้ root 100 root 100ได้10นะ10บวก5ก็เลยตอบ15นั่นเอง เห็นไหม นะครับข้อนี้เนี่ยแล้วแต่ใครจะใช้วิธีไหนก็ได้แต่ถ้าถามพี่นะครับ geometry method แต่บางคนเรียก graphical method ง่ายกว่าเยอะ นะครับง่ายกว่าหนูจะไปใช้ความรู้เรื่องอสมการรูปสามเหลี่ยม นะแล้วข้อสอบ9สามัญก็เคยออกนะครับกราฟของจำนวนเชิงซ้อน ถ้าพี่จำไม่ผิดเป็นวงรีตัดกับไฮเพอร์โบลาแล้วถามว่าตัดกันกี่จุด นะครับถ้าใครไปใช้แบบพีชคณิตนี่อ้วกแตก นะครับใช้แบบกราฟนี่วาดออกมาเห็นเลยตัดกัน3จุดจำไม่ได้แล้วปีอะไร58หรือ6ประมาณปี58อะไรแถวนั้นนะถ้าจำผิดพลาดกันนิดนิดหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ ไม่ง่ายนะไม่ง่าย นะแปลความหมายตัวนี้ให้ดี นะครับถ้าใครแปลความหมายไม่ออกว่ามันหมายถึงระยะห่างระหว่าง ค่า z หรือจุด z กับจุด87นะครับหนูต้องย้อนกลับไปหา absolute x ลบ1เท่ากับ2ตัวนี้ก่อน นะครับถ้าหนูแปลความหมายตัวนี้ได้ ตัวนี้มันแค่แกนเดียวแต่ตัวบนนี่2แกน นะครับผมอ่ะผ่านไป